สวัสดีครับ สวัสดีครับนุนันทภูมิครับ วันนี้พบเจอกันวันอาทิตย์ที่ 17 นะฮะ เดือนมีนาคม 2567 วันนี้อยู่ที่สวนจารย์ต้นนะฮะ วันนี้ก็มาพ่นลูกนะครับ เมื่อวานนี้พ่นใบไป แล้วก็วันนี้พ่นสเปรย์เข้าไปที่ลูกโดยตรงนะครับ วันนี้ก็ 2 หัวจ่ายนะฮะ 2 สายพ่น 2 สายนะครับ มีจารย์ต้นกับเฮียนำนะครับ ในงานพ่นใบก็จะเป็นจารย์ต้นกับช่างเอิร์ธนะฮะ ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ เอามาฝึกงานด้วยครับ แล้วก็พ่นยา ก็คือทำทุกขบวนการแหละครับสำหรับทุเรียนก็เอาเด็กเข้ามาฝึกด้วย 2 คนนะฮะ ก็มีเฮียนำกับช่างเอิร์ธเนาะนะครับ แต่วันนี้เป็นการพ่นสเปรย์เข้าไปที่ลูกนะฮะ แล้วก็หลังจากที่พ่นกดใบไปนะครับ อันนี้ก็อายุได้อยู่ประมาณสัก 54 วันแล้วนะครับ นับจริงๆสี่รวมก็ประมาณ 54 วันหลังดอกบานเนาะครับกำหนดการทำงานร่วมกันนะฮะประมาณสัก 60 วันก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวพาไปดูจานต้นด้วยนะครับกำลังพ่นอยู่ตรงนู้นนะโอเคอ่ะไปด้านหน้ากันนะครับนี่ให้ดู อันนี้ก็เป็นอายุผลนะครับ54 วันโดยประมาณ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้โดนน้ำไปก็ออกจากเขียวๆหน่อยนะพอเพิ่งโดนพ่นไอ้นี่ไปนะครับ สเปรย์ไปที่ลูกโดยตรงอันนี้ก็ต้นเล็กหน่อยก็จะเห็นชัดหน่อยตอนนี้ใบก็สบายๆฮะหายห่วง ก็มาดูที่ตัวลูกเลยเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่หน่อยต้นนี้ต้นใหญ่ อันนี้ก็ลูกค่อนข้างที่จะกระจาย ก็คือกระจายทุกกิ่ง จริงๆทั้งแปลงอะเนาะ ทุกต้นเลยนะฮะลูกก็จะกระจายประมาณนี้แหละ ต้นค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวไปดูทรงใกล้ๆนะฮะประมาณ ไหนแล้ว ก็ประมาณนี้ ถ้าเทียบกับกำปั้นนี่ประมาณนี้ นอกจาก สวนตัวเองแล้วนะฮะหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งของจารย์ต้นก็คือการที่จะต้องวิ่งเข้าไปดู สมาชิกในกลุ่มที่ทำอยู่ด้วยกันนะฮะ ก็ไม่เชิงเป็นสมาชิกละเป็นคนที่กลุ่มที่ใช้ อินทรีย์เคมีร่วมกันละกันนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของจารย์ต้นด้วยที่จะต้องวิ่งเข้าไปช่วยดูนะครับ ช่วยเทรนให้นะครับแล้วก็ ในกลุ่มคนที่ ไม่เคยทำสวนนะฮะอย่าง ท่านขุนนะฮะทำไมถึงไปหาท่านขุนบ่อยเพราะว่า ท่านขุนนี่ก็ เมื่อก่อนนี่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับทำเป็น ด้านไอที นะครับ พอทำงานด้านไอทีแล้วก็ ต้องกลับมาทำสวน โอ้อันนี้ลูกโตมาก ข้างบนโตมากเลย ก็คือต้องกลับมาทำสวนโดยที่ไม่ค่อยได้มีความรู้เรื่องสวนเลยครับไม่มีประสบการณ์เลย นะฮะอาจารย์ต้นก็เลยต้องเข้าไปประกบ แล้วก็ดูแลกันเมื่อคืนนี้ก็ท่านขุนก็ปัดดอกเสร็จก็วิ่งมาอีกนะฮะ มานั่งคุยกัน ประมาณ5 ทุ่มอ่ะถึงได้กลับไปบ้าน เดี๋ยวก็ไปดูรูปหัวใจหน่อย รูปหัวใจจะอยู่ต้นไหนเนี่ย ต้นนี้สิ ยังอยู่ไหมนะฮะ ยังเป็นหัวใจอยู่ไหมอ๋อยังเป็นอยู่นะฮะอยู่นู่น นี่ ก็ยังอยู่นะ แต่ออกจากแนวบิดๆแล้วหรือเปล่า ออกแนวจะบิดๆซะแล้ว <laughs> แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็จะมีกระต๊อบน้อย เอาไว้นอนเฝ้าทุเรียน นี่ก็สเปรย์เข้าไปที่ลูกโดยตรง เดินเข้ามาว่าทำไมไอ้ลูกนี้มันแดงๆยังวะหรือว่ามัน แพ้เขาที่ไหนได้ แม่ทุเรียนไร้หนาม
ช่างเอิร์ธครับ ช่างเอิร์ธครับ
<laughs> จากเอิร์ธไป แกะหนามไว้ครับทำทุเรียนไร้หนามไว้ลูกหนึ่งครับลูกสุดท้ายครับลูกเล็กๆแน่นอนจริง
เขาจะประมูลเขาอ่ะ
<laughs> ทุเรียนไร้หนามอ่ะ นี่มาดูชะนีหน่อยนะฮะในแปลงก็จะมีชะนีอยู่2ต้น โอ้โตดีนะนี่ อะ
ไม่ใช่ชะนีนี่
อะไร
ชะนี
ชะนี
<laughs>
โอ้โตดีโตดี นู่นลูกที่อยู่บนต้น
ตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้
ผมว่าต้องเอาออกอีกนะ
เอาอยู่
มันเท่าไหร่อ่ะเนี่ย7
50 กว่าป่ะ
ฮะ
50 กว่า
ไม่ใช่70เหรอ ไม่ถึงเหรอ
เอ๊ะทอนออกหมดแล้วเหรอ
ต้องลองมานับมั้ง แตกใบลืมเลยนะ ชะนีน้อย นี่ก็ โอ้โตน่าดู ไปได้ไปได้ โอเคนะฮะให้ดูบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ในสไตล์ที่ พวกเราทำสวนกันนะครับ นี่ก็ฉีดไปแล้วเนาะ สไตล์คนบ้าทำสวนนะฮะ คนบ้าอะไรใช้ปุ๋ยสูตรเดียวนะฮะ เขาว่ามา ก็นี่แหละครับ สไตล์คนบ้าทำสวน โอ้แตกใบอ่อนเห็นไหม นี่ มีลูกด้วยนะนี่ ไม่ใช่ไม่มีนะครับนี่ เห็นไหม โอเค ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่ดูทรงผลแล้วนะฮะ ก็ถือว่ายังพัฒนาต่อไปได้ดี นะครับ ดีมากเลยแหละนะฮะ โอเค ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ